ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้น้าต่ายก็มาเอาครีม โทรศัพท์ยาก
โทรศัพท์ยาก
นี่ค่ะ มาเอาครีมสองกล่องคุณแม่ของแท้สวย อุดหนุนนะคะ อุดหนุนน้าต่ายกกอกนะคะ นี่ขอบคุณมากๆค่ะ ให้ยายสมควรหนึ่งกล่องนะคะ ให้น้าต่ายหนึ่งกล่อง
จ้า
นี่ถ้าใครใช้ไม่แพ้หรือว่าน้าฝนใช้ไม่แพ้ก็แบ่งกันใช้นะคะ
จ้าย่าชีจ้า
นี่ นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้ตอนนี้ตาชาญก็กลับบ้านนะคะก็
เบอร์ป้าแตน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเบอร์ป้าแตนเบอร์
มาเปลี่ยนไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ เราก็มาอยู่
ค่ะ
ไอ
ค่ะ
เปลี่ยนตาชาญเนาะ
เปลี่ยนตาชาญตาชาญ
ไปเอา
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว ตาชาญไปเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วเราก็มาผัดกันอยู่กับหลาน
ใช่
ผัดกันอยู่กับอยู่กับหลานหลานกับเห็ดคุ้มให้หลานให้กินข้าว
เออร้านก็ยังบ่ทันกินข้าว
กินข้าว จ้า
เอ่อร้านยังไม่กินข้าวแล้วก็
เอาข้าวมาแต่เช้าแต่หลานก็ไม่ยังไม่กินอยู่ยังไม่ตื่นน้ำมนต์ยังไม่ตื่น
เออ ตาชาญเพิ่งเพิ่งไป
เพิ่งไป
เพราะว่าสิไปเอางัวกินน้ำก่อนแล้วว่า
แม่น
ตาชาญจะไปเอา
อันให้เอาอันมักมี่อัน ให้เอามักมี่มาให้งัวแล้วลืม
เอาเปลือกบักมี่มันสิ
เปลือกมักมี่แล้วเอาแต่มักมี่มาให้ยายแล้วอ่ะ
สิเซ็ตงัวข่อยอยู่ มันสิเซ็ตงัวข่อยอยู่ข่อยสิเอามือให้งัวข่อย
นี่ อ่าสิแม่นเอาเมื่อให้โลด งัวเจ้างัวตาซ่านมันตาซ่านเรามันอยู่ไกลงัวเราอยู่หน้า
แม่น ตาแกก็ลืมแกหิวข้าว
อืม
ยาแก
อ๋อ
ไอไอตาชาญหิวข้าว
เออ
นี่เราก็มาอยู่
จ้า
ดูแล
มาดูแลกับหลาน
หลังบ้าน ไอแอดมินพักเที่ยงนะคะ
หน้าบ้าน แอดมินเขาพักแล้ว
แอดมินพักเที่ยง วันนี้ก็มาทำงานแอดเปียวลานะ
แอดเปียวลามาแนน
แอดเปียวไม่ได้มา นี่แอดเปียวมาไม่ได้มา
น้องแนนกับน้องแอนมา
นี่มีน้องแอนกับน้อง
แนน
เอ่อแนนมาทำงานวันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวน้าต่ายก็จะไลน์บอกเขาว่า น้าต่ายมาเอาครีมสองกระปุก
อ่าไลน์บอก
ยังไม่ได้เช็คดูเลยว่าว่าครีมขายได้กี่กระปุกแล้ว สิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่ <laughs> ของน้าต่ายกกอกนะคะ
ไปต่อ จ้า
จะไปต่อหรือพอสำนี้นะคะ
ไปต่อโลด
นี่ขอกำลังใจด้วยนะคะ
กำลังใจกับ เอฟ ซี นะคะสั่งสั่งได้เนาะน้าต่ายเนาะผ่านช่อง่น้าต่ายกกอกนะหรือว่าย่าอาชีกกอกนะคะ
นี่ ใช ใช่ค่ะ
หรือว่าช่อง อื่นๆนะคะก็ได้หมดนะคะแล้วแต่
นี่
แล้วแต่เอฟ
เฮาก็ถือเฮาก็ถือกล่องคนละทางคักเนาะ
ซี
เราคุยกับเอซีไปเอฟซี ดูดูดูย่าอาชีก็ถือกล้องไปอีกทางก็คุยกับเอซีดูน้าต่ายก็ถือกล้องอีกทางคุยกับเอซี ห่วยเนาะ
แม่น แม่นเมื่อกี้เนี่ยคุยกับตาซ่านกับตาซ่านบัดนี้อัน อัน เอฟ ซี ว่าโอ้ยคุยกันภาษาผู้เฒ่าม่วน <laughs> ตาซ่านคุยกับยาชี
โอ้ อ่าเมื่อเช้านี้ก็ย่าย่า
เออ อีหยังอีหยังอีหยัง
ไอไอ อิหยังก่อเพิ่น
เอาไว้คอยฟังแน่
เพิ่นเว้าถึงความหลังเพิ่น
อ่าๆเพิ่นใส่เสื้อลาย
เออเพิ่นใส่เพิ่นตอนเพิ่นพบพบตาชาญพบรักกับยายสมควรใส่เสื้อสีอะไรยายสมควรยังจำได้ตาชาญก็จำได้ว่าตอนพบรักกับยายสมควรอ่ะอ่า
อ่า ใส่เสื้อสีลาย
ใส่เสื้อสีลาย
<laughs> น้องใส่เสื้อลายสายไล่จริงหนอสมยงสมัยนั้นจะดัง
<laughs>
ดังมาก
แมน
อ่าสิสิดังมากอันน้องใส่เสื้อลายนี่นะโอ้ยตอนสมัยยายยังน้อย
ใช่ แล้วก็อะไรนะไอ้หนุ่มเสื้อแดงอยู่ประมาณนี้นะเนาะ
อ่าได้อัน เสื้อขาดกองปองแกงแป้งนี่แหละ
ตาม
ดังสมัยนั้น
ตามหาน้องแดงทำไมไม่มาวะ
<laughs> ตามหาน้องแดงนะ มันสิอันนี้
กับพ่อกับพ่อได้ไปน้ำเพิ่นอยู่
จ้า
พ่อรู้เรื่องอยู่
จ้าก็สมัยเฮายังน้อยเอาเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเห็นเฮาเนี่ย
อ๋อ ย่าบักพริกผู้ใดเก็บหรอบ่
จ้า ยังบ่เก็บแล้ว
ใครเก็บพริกหรือยังไปไปเก็บพริกกัน
เก็บได้อันนี้หนึ่งหมู่วานโอ้เพิ่นเจ็ดนาทีแล้วเด้
อืม อ๋อย่าก็
เอาเดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อนไปเอากระตาก่อนกระตาหลังบ้าน
อ๋อเดี๋ยวถ้าย่า
กระตาหลังบ้านมันบ่มีอันใส่
ย่าถึงก่อนย่าก็ไปเอาตะกร้าเดี๋ยวค่อยถ่ายอันนี้รอเดี๋ยวค่อยคลิปใหม่
อ่ะๆเดี๋ยวย่าไปเอาตะกร้าก่อน
ป๊า ด คือมาสิสำบายแท้สิว
โอ้โหเบิ่งดูเพิ่น
โอ
อ่ะสิ้ไปอันนั้นฝากนี่เด้อฝากกล้องนี่เด้อขนุนเด้อขนุนขนังเด้อไปเอาตะกร้าก่อน
ย อืม ขนุนขนังว้ายกินแล้วก็นอนพุ่นน่ะตาเสื่อมเสื่อมลงไปอีกแล้ว พุ่นน่ะ อืม ป๊าด นี่โอ้ย นี่มันเพิ่นกินแล้วก็อิ่มแล้วก็นอนนอน เหลื่อม นี่ ของย่าอาชีแปดนาทีแล้วเดี๋ยวสต็อปไปก่อน กินแล้วก็นอน อันนี้แล้วเขาเจ้าว่าสำบายปานหมากินอิ่มแล้วก็นอน แต่ก็อย่าว่าได้เนาะหมาบ่มีแนวกินก็หิวคือกัน บรรยากาศข้างนอกนะคะ แดดร้อนมากๆ แดดร้อนมากๆเลย โอ้ น้าต่ายก็มาอยู่บ้านบ้านป้าแตนนะคะ โอ้ทำไมมันร้อนจังย่า เราสิไปห้าสิไปเก็บตอนห่อนนี่บ่
ก็คือยัง มันห่อนไปแล้ว
เออมันห่อนตอนบ่ายๆห้าจังมาเก็บเป็นจังใด
แปดนาที กระต้าโอ้ผูกกระต้าเพิ่น
ห่อน ห่อนแล้วแต่ว่าขอสต็อปไว้
โอ้
สต็อปไว้ จะมาเก็บเนาะมันห่อน
แม่นมันห่อนอ่ะ
คุณน่ะตื่นแล้ว
อ้าวสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากด้วยนะคะขนุนขนัง กินอิ่มแล้ว ขนุนขนังนะคะฝากด้วยนะคะคลิปนี้นะคะขนุนขนังอิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มเรียบร้อยแล้ว
นอน ตื่น
คุณน่ะ ท้องเบแล้ว
ต้องเบสต้องเบส
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็
พุ่นมีโบแดงพร้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ
ตา
แอนมาบ่ได้ยังกินข้าวนะแอนบ่มาบ่ได้กินดอก
อืม ตัวนี้ก็มีโบแดงนะ ตัวสีดำก็มีโบแดง
อืมแอนมายังกินมันเกิดแล้วเมื่อเช้านี่ไม่เกิดดูละมันขี้หลาย
อ๋อ
กินหลายขี้หลายบ่ต้องกินดุ
แมน ใช่ใช่ใช่ มาคุย มาคุยกันรอ เดี๋ยว บายบาย ตาชานก็มานะคะ ตาชานไปเอาเอางัวไปกินน้ำ ตาชานเอาวัวไปกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็จะมา อยู่กับอยู่กับหลาน แล้วก็แอดมินนะคะ แอดมินก็อยู่ แอดมินก็อยู่ โอ้ยวันนี้แดด แดดร้อนมากๆ
จ้ามากเลย
หลังจากที่ฝนตก ฝนตกมาทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน วันนี้แดดเหลื่อมตาแห้งพี่น้องเอ้ย หอดแต่บ่กล้าไปไสย่านใหม่
เก็บไม่ได้ดอกไม่ได้
ย่านใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิวแห้ง คิวแห้งยงส้นกัน ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะ สั่งกับตัวแทนจำหน่ายนะคะ น้าต่ายกกอกนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
สบายดี